ยังไงยังไง ยังไงยังไง เอ๊ะตัวนี้ยังไง เอาดิเฮ้ย เหมือนมีดลอยมานะเมื่อกี้ ยังอยู่ไม่ใช่เหรอเป็นซีรีส์ที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าเป็นซีรีส์ที่ถูกแบนในการแข่งขันแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือซีรีส์ Demonic นะครับก็คือ ซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะก่อกวนหนักมากนะแบบว่า นะแบบว่าคือโดนยิงทีเนี่ยมันจะขึ้นเอฟเฟกต์เลยกลางจอเลยสีแดงเลยมัน อารมณ์เหมือนว่าเป็นดวงตาของปีศาจนะประมาณนั้นนะครับ และโดยเฉพาะคิดเนี่ยโหปวดสุดๆครับคิด Demonic เนี่ยปวดที่สุดแล้วนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่นละกันนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมมี อาร์ค Demonic นะแล้วก็ พิกาโซ Demonic อยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะครับ <laughs> เรามีอยู่แล้วยังไงล่ะนี่ครับและที่สำคัญก็คือหน้ากากตัวนี้มันบวก damage ด้วยแล้วก็บวกความแม่นยำด้วยโคตรเจ๋งนะฮะโคตรเจ๋ง เพราะฉะนั้นผมจะใส่เล่นแล้วละกัน <laughs> โหดโหดหน้ากากโหดนะหน้ากากโหดเหมือนกันตัวนี้ มันก็เท่ด้วยแหละ มาเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่น snipe ก่อนเลยละกันนะครับอันดับแรกอ่ะเดี๋ยวไปหาห้องเล่นดีกว่าครับผมมาครับมาเริ่มกันเลยอุ้ยโอ้ ทีมเขาก็มี snipe เหมือนกันเลย มีเหมือนกันเลยนะ snipe ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย โหสุดยอดป่ะเฮ้ย ยืนนิ่งแบบนี้ก็เสร็จ เสร็จ <laughs> เสร็จเดี๋ยวครับ แล้วประเด็นคือ M200 ของซีรีส์นี้คือใส่ตัวเก็บเสียงด้วยนะครับใส่เขาเรียกว่าอะไรนะไซเลนป่ะ silencer ป่ะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอ้ทำไม snipe ฝั่งตรงข้ามมันโหดจังวะ จัดไปหนึ่งนัด จัดไปอีกหนึ่งนัด อุ้ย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 โอ้โหแม่งขึ้นมายิงกูข้างบนเลยเว้ยเอ้ยโดดโดดโหเขากล้าสอยผมเลยอ่ะ เอ้าเพื่อนว่าแล้ว ยังไงยังไง ยังไงยังไง โอ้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 เออเรียบร้อย <laughs> จริงๆซีรีส์นี้ผมชอบเล่นคิดที่สุดแหละเพราะว่า คิดมันดูแบบมันดูเท่นะครับมันดูเท่และเอฟเฟกต์แม่งดีด้วยเดประเด็นอะ โอ้ยโอ้ยมีคนถามด้วยทำคลิปอะไรครับวันนี้ล่วงเลย โอ้สองกระบอก สองกระบอกเลยนะเมื่อกี้ สองกระบอกเลยนะ ไหนไหน เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บอุ้ย แม่งเกิดมาคือเลงผมก่อนเลยอะเมื่อกี้ เจ็ดโซ่ โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหทีม sniper เขานี่สุดยอดนะแหมคมๆทั้งนั้นเลยนะปาแก๊สโปะแม่งบนเลยนะอะ เนี่ยอะ snipe แม่งหลายตัวเกินเว้ย จริงๆ หลายตัวเกินอะ ตัวเดียวก็แย่แล้วผมไม่ใช่คนเก่งกับ snipe อะไรขนาดนั้นไง <laughs> ตัวเดียวก็แย่แล้วเนี่ย <laughs> เอาชิบหายจะเล่นกลซะหน่อย <laughs> ผมจะเล่นอาร์คซะหน่อยครับ เกมจบก่อน <laughs> ผมไม่รู้นะว่าเล่นอาร์คปกติเขาเล่นกันแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมเป็นคนที่คุมคนไม่ค่อยเก่งมากต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงอ่ะต้องใช้ฉายาช่วยนิดนึง อีกช่องหนึ่งไม่รู้จะเอาอะไรนะ เหมือนเดิมแหละ <laughs> เล่นมีดอีกแล้ว โห110 คิว นึกว่า100 คิวนะเนี่ย จะมาแป๊บๆแล้วก็ไปซะหน่อย เรียบร้อยหลับ นะหลอยเท่านั้น หลอยเท่านั้นที่ผมทำได้ เรียบร้อยว่ะหัวแตกว่ะหัวแตกว่ะ วู้ ห้องนี้คนเข้ามาเร็วมากเข้ามาแป๊บๆเอง เรียบร้อย ยังไงครับ <laughs> โอ้ขอบคุณมากเพื่อนเอ้าชิบหายแล้วตัวแมวยังไม่ตายเลยมั้งน่ะอ๋อแมวตายแล้วเมื่อกี้ ตัวที่เล่นตัวละครแมวตอนแรกผมนึกว่าเพื่อนยิงตายแล้ว โหเรียบร้อย เขากลับมาแล้ว นี่ครับอัดตัวอีกแล้วครับอัดตัวโน้นหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัว อัดตัวโน้นหนึ่งอยู่แล้ว ตาเล่นสไนด์อะครับโอ้ผมเล่นคนแล้วผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยตอบนะ ค่อยตอบนะ กลัวแบบพิมพ์ปุ๊บตายปั๊บมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย กล และครับอ้าว รอบนี้กับพิมพ์ช้า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาถึงยิงไม่โดนเลย แตก <laughs> แตก แม่ทีมเรา กดแล้วทีมฝั่งตรงข้ามออกมาไม่ได้เลยเหรออุ๊ยอุ๊ย เรียบร้อย <laughs> อัดตัวโน้นหนึ่งอยู่แล้วบอกมาโอ้ย กระสุนเฉียวหน้าเลยนะ โอ้โห เปลี่ยนไปเล่นเป็นกระสุนแล้วกัน เอ๊ะตัวนี้ยังไงเอาดิ ยังไง จริงฉันได้เหมือนกันใช่ไหม สวยสวยสวยเพื่อนสวยจัดการเลยเพื่อน สวยครับสวย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหซอมบี้ไปเลย เบาได้เบา โอ้โหเรียบร้อยหลับอีกแล้วหลับสบาย ยิงใครไม่โดนเลยวะ โอ้โห T77 ปืนนี่แม่งปืนแบบสุดยอดจริงๆว่ะ <laughs> ปืนสุดฮิตเลยเนี่ยนะตอนนี้ปืนสุดฮิตเลยนะเวลาเนี้ย เย่ยิงพี่ตาหัวแตกเรียบร้อย โอ้ยยิงหัวผมแตกนี่มันยิงง่ายอยู่แล้ว จริงๆยิงหัวผมแตกนี่เป็นเรื่องแบบยิงง่ายอยู่แล้วมันกลัวโอ้โห เหล่าก็เหล่าง่ายด้วยนะ <laughs> เหล่าผมเหล่าง่ายด้วยนะเอ้ย ตกใจเลยกำลังพูดเลย บักหำ อยู่ไหนกัน โดดมาปะน่ะ ไม่โดดว่ะ เอ้ยโอ้โห ตูดใครบังตูดเพื่อน เอ้า นึกว่าหลังยิง แล้วก่อนนะรู้สึกว่าตอนนี้ทีมเขาไม่ออกมาใช่ไหม เราต้องเอา แก๊ส เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เนี่ยคิดแม่งยิงมันจริงผมรู้สึกว่ามัน ยิงง่ายแล้วก็เท่ด้วย <laughs> คิดที่แบบว่าใส่เก็บเสียงอ่ะผมรู้สึกว่ามันดิยิงง่ายไงไม่รู้ว่าแบบแปลกความรู้สึกผมนะ <laughs> มันเป็นแค่ความรู้สึกของผมแหละจริงๆแล้วเนี่ย โอ้เรียบร้อยมึงเพื่อนกูหลับแล้ว <laughs> ไปก่อนนะ นี่ ปิดไปครับแกทั้งบน สุดยอด โอ้โหทีมเรากดเขายับดูดิ <laughs> ทีมเรากดเขายับเลยรอบนี้นะครับเราก็จะเล่น นะฉายานี้เลยครับลั่นสี่เลยครับเพราะว่ารอบนี้ผมจะเล่นคิดยาวๆเรียกได้ว่าเล่นคิสยาวๆเลย <laughs> มาเล่นคิดยาวๆเลยรอบนี้อ๋อจะเป็นจะตายยังไงอันนี้ก็อยู่ที่ฝีมือผมแล้วนะว่าผมจะยิงได้มากน้อยแค่ไหนแต่ครับผม เฮ้ยเพื่อนไม่เห็นเหรอ ชิบหายแล้วเพื่อนไม่เห็นนะกูก็แตกได้นั้นนะ โอ้โหเรียบร้อยแตกแดงบูลูกพี่ ชิบหายสนหมด เฮ้ยเหมือนมีดลอยมานะเมื่อกี้ เฮ้ยยังอยู่ไม่ใช่เหรอเอาแตกอีกเอาสะบัดมาแตกเฉย สะบัดแตกสะบัดแตกนี่มาเนี่ยเฮ้ยเอาสุดยอดพี่สุดยอดทีมเรา โอ้โหมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทันได้มองเลยวะ ว่าเดี๋ยวมาอีกอะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวผมว่าเดี๋ยวมาอีกอะจริง เนี่ยแตกโอ้โหมันว่ะ จริง แต่ซีรีส์เนี้ยแม่งเล่นห้องกดแข่งไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อน เล่นไม่ได้นะห้องกดแข่งก็เล่นไม่ได้และเอาลงแข่งก็ลงไม่ได้ด้วยนะครับ ทำยาจ้า เรียบร้อยบ้านเราเข้าปะน่ะ เรียบร้อยบ้านเราครับบ้านเราเข้าอยู่นะตอนนี้ ตายยังตายแล้วเหรอ โอเคบ้านเราตายแล้ว เฮ้ยจะเหล่าไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหแตกกูว่าแล้ว นี่ แก๊สเป็ดแม่งเลย โอ้โห บักหำ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็น <laughs> เหี้ยอายเลย <laughs> คือนอกจากนั้นนี่ก็มีคนจะหมายมีดแล้วด้วยนะเนี่ย <laughs> ยอด เอ้า What? <laughs> สุดยอด นี่พี่แมวกู เห็นมีดเขาชัดเจนเลยนะไม่รู้นะเป็นความบังเอิญหรือยังไงนะแต่มีดพี่แกนี่คือมาหาผมทุกทีอ่ะ จริง ยังไงยังไงครับตัวนี้แหมร้ายจริงๆ อุ้ยโหแตกแตกโบ๊ะแตกโบ๊ะเลยว่ะเฮ้ย โอเคยังไงพี่ซองซัมปีอ่ะ ยิงเข้าหัวด้วยอย่างเท่โอ้โหสุดยอด <laughs> อ่ะก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ ไม่รู้นะผมเล่นกลเนี่ยมันขัดใจกับคนดูหรือเปล่านะเพราะว่าผมนี่ไม่ได้เก่งกลอะไรมากมายเนาะก็แบบพอเล่นได้นะครับแต่ว่า คิดเดมอนิกนะเป็นอีกปืนหนึ่งที่บอกเลยนะ สุดยอดเหมือนกันเป็นปืนที่แบบ เป็นปืนที่แบบจี๊ดสุดแล้วผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่เรียกได้ว่ามันจี๊ดสุดแล้วนะ <laughs> ในบรรดาซีรีส์ Demonic Kit ตัวเนี้ยจี๊ดสุดแล้วนะครับ <laughs> จี๊ดสุดแล้วอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm